สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภ มาดูกันนะครับว่าในเดือนมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างครับ การโคจรของดวงดาวประจำเดือนนั้นเนี่ยก็จะส่งผลทั้งดีและร้ายไปยังลัคนาและเรือนภพต่างๆของท่านนะครับท่านก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้านะครับรู้ล่วงหน้าเพื่อประกอบการตัดสินใจในบางเรื่องที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร หรือประเมินเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น มาดูกันนะครับว่าในเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างดาวประจำตัวท่านเดินดีนะครับในเดือนนี้และมุ่งมั่นในการทำงาน มันมีพลัง ในการทำงาน และในเดือนนี้ท่านอาจจะต้องทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยมากดูเหมือนงานมันจะเข้ามาเยอะทั้งงานหลักงานประจำงานหลักงานรองงานประจำหรืองานเสริมหรือท่านที่มีธุรกิจเนี่ย ท่านจะไปโดดเด่น ในช่วง ต้นครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะ มีผลประโยชน์ และการทุ่มเทในเนื้องานหนักๆของโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆสินค้าตัวใหม่ทำเลใหม่อะไรก็สุดแท้แต่ เป็นอย่างมาก ส่วนคนที่เป็นลูกจ้างเนี่ยท่านอาจจะได้รับมอบหมายเป็นโปรเจกต์พิเศษ ซึ่งทำให้ท่านเนี่ย ต้องทุ่มเทกำลังเหนื่อยทางด้านแรงกายหรือบางทีอาจจะมีการเดินทางมากขึ้นนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้เน้นไปทางด้านงานล้วนๆเลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเนี่ยมันมีงานค้างหัวค้างอยู่ในสมอง นะครับติดพันไป ทั้งวันทั้งคืนก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่เข้าไปสัมพันธ์กันนะครับและงานที่มันจะเกิดประโยชน์มากเลยก็คือ งาน รองงานที่ได้รับมอบหมายกิจการพิเศษแต่เป็นงานใน องค์กรเดิมๆนี่แหละนะครับแต่เป็นงานพิเศษในทางลับก็ดีในทาง ที่ยังไม่เป็นทางการเนี่ยท่านจะทำได้ดีมากเลยนะครับในเดือนนี้ และดาวที่มันจะส่งผลมากๆโดดเด่นมากๆก็คือในครึ่งเดือนแรกนะครับในครึ่งเดือนแรกเนี่ยทุกอย่างจะดูดีและราบรื่นนะครับแต่ในครึ่งเดือนหลังต้องระมัดระวังนิดหนึ่งมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่อาจจะ ต้องท่านจะต้องตระหนักรู้ถึงข้อกฎหมายระเบียบคำสั่งหรือมันจะออกแบบ งานปนเทาเข้ามา หรือบางทีท่านอาจจะทำมาแล้วโดยที่ ไม่ได้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุนี้ขึ้นครึ่งเดือนหลังต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะมีเรื่องทำนองเหล่านี้แหละเรื่องกฎระเบียบกฎหมายต่างๆเนี่ยเข้ามาแสดงผล แบบ ที่ท่านไม่ทันคาดคิดมาก่อนนะครับก็ดังนั้นพอเรารู้เหตุ การณ์ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเหล่านี้มา ก็สามารถป้องกันได้โดยวิธีการศึกษาให้รอบคอบตั้งแต่ต้นเดือนนะครับนี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งของการ ดูดวงนะครับ มาดูทางด้านการเงินนะครับดาวการเงินของท่านเนี่ยในเดือนนี้เดินดีนะครับ ดาวการเงินโคจรดีโดยเฉพาะ ต้นเดือนนะครับช่วงต้นเดือนนะครับมี รายรับเข้ามานะครับ ทั้งงาน หลักและงานรองนะครับหรือท่านที่รีบติดตาม ทวงถามในช่วงต้นเดือนนะครับ วางบิลเก็บหนี้ดูมันราบรื่นนะครับหรือการเจรจาตกลงราคาต่างๆเนี่ยดูมันมีความชัดเจนและคู่ค้าคู่สัญญาก็จะตกลงกับท่านด้วยความเรียกว่ากระชับมากขึ้นแต่ส่วนในครึ่งเดือนหลังนั้นเนี่ยดาวยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าดวงดาวเนี่ยมันชะลอตัวในการเดินดังนั้นแล้วเนี่ย จึง ให้ท่านเนี่ยติดตามทวงถามหรือ จะประกบเอกสารสัญญาทำคอนแทคต่างๆหรือเรียก ติดตามทวงหนี้เนี่ย ครึ่งเดือนแรกรีบทำให้เสร็จครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะเกิดการชะลอตัวเล็กน้อยนะครับหรือบางคนเนี่ย อาจจะ ไป เขาเรียกว่าได้เงินจากลูกหนี้ที่คิดว่ามันจะสูญแล้วก็ได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยแต่มันก็จะทยอยมาเรื่อยๆไม่เหมือนช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับที่ได้กันเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามข้อตกลง มาดูทางด้านความรักในเดือนนี้นะครับความรักของท่านนั้น ดูเหมือนท่านน่าจะยุ่งอยู่กับงานเยอะนะครับแต่ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยคู่รักของท่านเนี่ย ช่วยทางด้านการงานได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วยแบ่งเบาภาระ งานแทน ไปทำธุระให้หรือให้ ข้อคิดคำปรึกษานะครับที่มัน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นและจะลงความรู้สึกที่ดีนะครับส่วนคนที่มีความเขาเรียกว่ามีพบรักใหม่ๆหรือยังไม่ได้ตกร่องป่องชิ้นอะไรกันเนี่ยนะครับก็ อาจจะมีภารกิจความรักนี่แหละ ที่มันเพิ่มเข้ามาอีก ทำให้ท่านเนี่ย เขาเรียกว่าเหนื่อยงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเหนื่อยกายนะไม่ใช่เหนื่อยใจก็ต้องมีกิจกรรมความรักเนี่ยในการที่จะ เอาใจใส่กันคือเรียกว่า เวลาค่อนข้างจะแน่นในในเดือนนี้ทั้ง การงานส่วนตัวและเรื่องความรักนะครับเอาละครับขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีนะครับในเดือนนี้แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ